สวัสดีค่ะ พบกับอีฟอีกแล้วนะคะ Toyota โคราช1988 สาขาบายพาสนะคะ วันนี้อีฟก็ได้แต่งรถคันนี้อีกแล้วนะคะ ตอนเดียวนะคะ 2.8 Auto 4 Wheel นะคะ ใส่ชุดแต่ง GRS4 ของเรานั่นเองนะคะ เป็นชุดแต่งที่ดูดุดันแล้วก็เท่ลงตัวมากๆเลยนะคะ ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะ ใส่ทุกอย่างที่เรามีเพื่อความเท่ความลุยนะคะในการใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านนี้นะคะ แต่งอะไรไปบ้างนั้นเดี๋ยวอีฟจะพามาชมนะคะ มาเลยค่ะอย่างแรกนะคะ ด้านหน้านะคะคันนี้นะคะ ตอนเดียว 2.8 Auto 4 Wheel ของเราเนี่ยก็ใส่เป็นชุดแต่ง GR Sport นะคะ ก็คือใส่ตัวด้านหน้านะคะ กระจังหน้าและกันชนหน้านะคะของ GR Sport 2024 นั่นเองนะคะ ตัวเซตนี้นะคะ มีราคา 120,000 บาทนะคะ 120,000 บาทได้อะไรบ้างนั้นนะคะ ก็คือด้านหน้านี้เลยค่ะที่เห็นนะคะ จะมีกระจังหน้ากันชนหน้า ไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะของแท้นะคะ และไฟตัดหมอก LED นะคะ เซตนี้นะคะก็คือมาให้ทั้งเซตเลยนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ เราเปลี่ยนตัวนี้ค่ะ เปลี่ยนฝาแก้มด้านข้างนะคะ ให้มีความโปร่งนะคะ เพื่อรองรับกับซุ้มล้อนะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวชิ้นนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนเลยนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนก็คือไม่ได้เลยค่ะ ส่วนซุ้มล้อตัวนี้อยู่ในเซ็ตเช่นกันค่ะ เป็นซุ้มล้อดำด้านนะคะ ตัวนี้มาทั้ง 4 ซุ้มล้อให้เลยค่ะ มีความเท่สุดๆเลยนะและ นี่ค่ะล้อแม็ก ตัวนี้เป็นลายพิเศษของทางเรานะคะ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางเราเนี่ยได้คิดค้นแล้วก็ออกแบบออกมานะคะ ให้มีความสวยงามเฉพาะที่เราที่เดียวเท่านั้นนะคะ ใครมาซื้อก็คือไม่มีแน่นอนค่ะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะคะ พร้อมกับยางนะคะลาด้านะคะ 27565 R18 นั่นเองค่ะ และเพิ่มความแข็งแรงในช่วงล่างนะคะ ลูกค้านะคะท่านนี้ได้ใส่ช่วงล่างนะคะ ปีกนก 4 wheel ของโยงค่ะ พร้อมกับสปริงโช้ค Profender เซตหน้านะคะ เป็นของ OEM นะคะ ที่มีความแข็งแกร่งทนทานมาก และเรามีการติดตั้งดัดแปลงให้เหมาะสมในการใช้งานของลูกค้านะคะ ดูค่ะ เป็นการติดตั้งที่เราคิดค้นมากันเองเลยนะคะ นี่คันนี้ใส่อะไรอีก นี่เลยค่ะ กระจกมองข้างโทวิ่งแบบใหญ่นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ ถามว่าใช้งานดีไหมดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่สามารถ ดึงเข้าดึงออกได้นะคะ ตัวนี้ ใช้งานได้จริงนะคะ สามารถปรับตั้งค่ามุมมองได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่ม เข้ามาค่ะ และนี่ค่ะ บันไดข้างแบบเหล็ก ตัวนี้นะคะ บันไดข้างตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานและใช้งานได้จริงแน่นอนค่ะ ในตัวนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มเช่นกันนะคะ เท่มากเลยนะดูดิ มีโลโก้ GR ด้วยนะคะ แล้วก็เหล็กเป็นเหล็กขนาดหนานะคะ มีความแข็งแรงจริงๆค่ะ และมาด้านบนค่ะ เป็นคอกนะคะ คอกของ Outlander นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มเช่นกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าของอีฟเนี่ยจะเอารถคันนี้ไปขนนะคะ สินค้าของลูกค้านะคะ ในการทำมาหากินเนาะ เพราะว่าลูกค้าก็ ค่อนข้างที่จะอยากได้รถที่สมบุกสมบันในการใช้งานนะคะ ก็เลยติดตั้งคอกเหล็กนะคะ สีดำของ Outlander เพิ่มเติมค่ะ ตัวนี้สามารถสอบถามได้นะ และมาด้านล่างค่ะกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้กันชนท้ายเหล็กนะคะ มีความแข็งแรงและใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าติดตั้งห่วงโอเมก้าเพิ่มเติมนะคะ เพื่อไว้ลากจูงนะคะ และก็เดี๋ยวลูกค้าจะติดตั้งในตัวส่วนของหัวลูกบอลด้วย เพียงแต่ว่าตอนนี้ของมันขาดเนาะก็เลยยังไม่ได้ใส่ให้ กันชนท้ายเหล็กตัวนี้มีความแข็งแรงนะคะแล้วก็มีไฟสปอตไลท์เวลาถอยหลังนะคะ ตัวนี้ทำให้เพิ่มความสว่างความปลอดภัยในการใช้งานค่ะ และส่วนนี้ค่ะ กล้องถอยหลังตัวนี้นะคะ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมเช่นกันนะคะ เพื่อไปแสดงผลในหน้าจอทัชสกรีนของรถนะคะ ตัวนี้ ติดตั้งเพิ่มเติมได้เช่นกันค่ะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ เมื่อไฟหน้าเป็น LED แล้ว ไฟท้ายก็ต้องเป็น LED นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนไฟท้ายให้เช่นกันนะคะ ตัวนี้อยู่ในเซ็ต 120,000 บาทเช่นกันค่ะ สมบุกสมบันเท่มากจริงๆนะคะคันนี้ขับไปไหนนี่ก็คือดูใหญ่อลังการมากนะคะ เหมือนเดอะฮักเลย เพราะว่าดูมีกล้ามมีมัดมีอะไร มีความเท่อะค่ะ คือเรียกได้ว่า ขับไปไหนใครก็มองแน่นอนนะคะคันนี้ และที่ขาดไม่ได้ด้านล่าง ลูกค้าใส่แผ่นเหล็กกันกระแทกเพิ่มเติมด้วยนะคะ ตัวนี้เอาไว้ลุยนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมด้วยเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่าแต่งคันนี้เนี่ย เท่ลงตัวจริง ๆนะคะ แล้วก็ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้านะคะ คันนี้รวมราคารถแล้วเบ็ดเสร็จ พี่ๆว่าแต่งอยู่เท่าไหร่คะ เดี๋ยวอิฟเฉลยให้ฟังดีกว่านะคะ คันนี้นะคะ เฉพาะชุดแต่งที่ลูกค้าได้แต่งติดตั้งเข้าไปนะคะ มีมูลค่าถึง 250,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ บวกกับราคารถแล้วคันนี้มีราคา 1,070,000 บาทค่ะ เท่ดุดันลุยได้จริง ๆ นะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าขับไปแล้วเนี่ย ใครก็มองแน่นอนไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีที่เราที่เดียวเท่านั้นในภาคอีสานนะคะ ย้ำเลยนะคะ ในภาคอีสานของเรา Toyota โคราช1988 เนี่ย ติดตั้งให้แบบนี้พร้อมกับการรับประกันคุ้มครองให้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรหาอีฟได้นะคะที่เบอร์ 0885950592 นะคะ วันนี้ก็ได้แต่งรถคันนี้ส่งมอบอีกแล้วคราวต่อไปนะคะ ก็อยากให้พี่ๆนะคะ อุดหนุนอีฟเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าคันนี้ก็ลูกค้าก็มาจาก YouTube เช่นกันนะคะ คันนี้ลูกค้ามาจาก YouTube ทำให้อีฟนะคะ ได้แต่งรถคันนี้ส่งมอบไปแล้วนะคะ เป็นรถนายหัว เป็นรถพ่อเลี้ยง เป็นรถอาซอนะคะ เป็นรถเจนะคะคันนี้ ถ้าสนใจนะคะ รีบโทรหาอีฟเลยค่ะ เพราะว่า รอก่อนแต่งก่อนรอก่อนเนาะลุยก่อนเท่ก่อนค่ะ คันนี้ใช้งานได้จริง ๆ ด้วยค่ะสำหรับวันนี้อีฟแล้วก็ Revo ตอนเดียว 4 Wheel ที่แต่งชุดแต่ง GR Sport ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ รบกวนพี่ๆกดติดตามนะคะ แล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้ด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะอีฟจะพามาชมอะไรนั้น อยากให้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ